ไปเลยครับ
โอเคครับผมตอนนี้ เครื่องไหว้จะมีธูปเจ็ดดอกน้ำแดงหนึ่งขวดและดอกไม้สีแดงนะเราจะไปไหว้กันฮะตามมา
ไป ตามไปเลย
นี่อะไร มีพญานาคมีพญานาคนะนี่เราได้เลขกันมาแล้วเลขอะไรอ่ะโอเค
ไป
ครับวันนี้มาอยู่กันที่อ่า อาสมฤาษีเณรนะครับจังหวัดอยุธยานะครับ โอเคนะครับวันนี้เราจะมาขอหวยกันครับ
ไปดู
Let's go ไปดูกันเลย
ไป ไปตรงนี้ก่อน
ไป เดี๋ยวเราจะมาขอหวยกันนะ เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ
เอารางวัลที่เท่าไหร่
เอารางวัลที่หนึ่งเลย เออ ไปโอ้โหดูน้ำแดงเต็มเลย ไปไป
แต่ไม่ครบตอนนี้เลยจ้ะ
ไป เยอะเลยวันนี้
อยู่นะ สำหรับใครที่จะบูชา รูปหล่อควายนะ เจ้าตัวเองก็สามารถ
เข้ากันเลย
ยืนทำอะไรครับ
นี่เราก็มาต่อคิวกันนะ
ไหว้อะไร
ว่าไอ อ่า อะไรนะเขาเรียกกุมารทองเหรอ
เจ้าสัวเฮง
เจ้าสัวเฮงนะ
ป
ตอนนี้วันนี้
ังๆไง
วันนี้คนเยอะมากเลย เป็นวันเสาร์ คนเยอะวันหยุดนะ ดูลองดูลองดูภาพคน
ดูน้ำแดงเต็มเลย
ดูภาพคน คนเยอะมากเลยนะต่อแถว เต็มเลย นะฮะคนเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ เดี๋ยวเราจะมาปังกันนะวันนี้ นะ มาปังกัน นะ
ไปไหมคะ
เดี๋ยวพาลูกสาวมาปังหน่อย
ตัวอะไรครับ
กลัวประทัด ตีไม่กลัวดิตีเฉยเฉย
หนูกลัวเหรอไหนเขาจุดประทัดตรงไหน เรมออกมา ไว้หน่อย ไปเลยครับ
โอเคครับผมตอนนี้ เครื่องไหว้จะมีธูปเจ็ดดอกน้ำแดงหนึ่งขวดและดอกไม้สีแดงนะเดี๋ยวจะไปไหว้กันนะตามมา
ไป ตามไปเลย พี่เพิ่มตามพ่อไปลูก
ไหว ไม่ตามอ่ะ
เอาเลย
ที่นี่เหรอ เอ้า เอ้า ที่นี่เหรอ
อืม
ที่นี่
อ๋อเขาไม่ถ่าย ไปเดี๋ยวเราจะไป ขอขอเลขจาก เจ้าสัวเฮงนะ ไป
เลยครับ
ตอนตก น้ำแดงใส่ไปในนี้นะ ดอกไม้ไปไหนดอกไม้
ไว้หน่อย
ดอกไม้แสง อ่ะโอเคแสงในกุมาร อืม
อ่ะป๊อปไปขอ
โอเค
ขอ
ขอให้มีโชคมีลาภนะ เจ้าสัว
ขออะไร
ขอให้ช่องขอช่องเราปังๆนะ
ขอแหละ
มีตามไม่เยอะคนดูเยอะ นะเดี๋ยวกลับมาใหม่
อ่ะล้วงหายเร็ว ขอโชคขอลาภ
ไหนนี่อัน
เออ
ธรรมยาพุทธครับ
พระพยาครุฑจะได้โชคดีครับอ่ะเดินไปเลยครับ
สวัสดีครับนี่ คุณท้าก่อนเร็ว
นี่มาไหว้ครับ ออกทางนี้ซ้าย ออกไหน
ออกนี่
ออกนี้
โอเคเราถึงทางออกกันแล้วครับ ไปเร็วเดี๋ยวได้มีโชคมีลาภไปฮะ ได้ถูกหวย
เฮ้ยคืออะไรไม่ได้เอามาคน
พ่อได้เลขอะไรมา
สามห้าแปดครับเลขได้เลขสามห้าแปดมา
อ่ะ เรามาเสี่ยงโชคกัน
บีบ
สามห้าแปดแปดห้าสามเนี่ย นี่เราได้เลขกันมาแล้วเลขอะไรอ่ะห้าสี่สี่สามแปดห้านะเมื่อกี้เราไปขอโชคมาได้มาแล้ว
ใครจะตามตามได้นะครับ
ได้ นี่ โอเค
ไป
เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในถ้ำกันนะถ้ำจินดานะ ไปดูกันไป ไป มีอะไรบ้าง โอ้ มีอะไรบ้างเนี่ย หิ่งห้อยฤาษี เออนี่อะไรลูก หอยสัง หอยสัง มีอะไรบ้างเลย นี่อะไร มีพญานาคมีพญานาคใช่ปะ นี่พญานาคดูดิ พญานาค อันนี้ตัวอะไรเนี่ย ฮะ อันนี้เจ้าเงาะ เออ
เงาะป่าไงลูกนี่เจ้าเงาะป่า
อืมไป ไป ไป
รางวัลที่หนึ่งเดี๋ยวมาใหม่ เดี๋ยวไม่ไหวแล้วไป
อ่าวันนี้เรามาขอหวยกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะ จบคลิปกันเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับก่อน
ครับมาเร็ว อ่าโอเคไป